ขอเจริญพรมายังท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้พูดถึง ประเด็นว่า คนซื่อคือคนฉลาดนะ บางครั้งเนี่ย บางคนที่ เป็นคนที่ ขี้โกงเนาะหรือคนที่ ไม่มีความซื่อสัตย์ในใจเขาจะมองคนที่ซื่อว่าเป็นคนโง่ คือคนที่หลอกได้ เป็นคนที่ สามารถจะ ปั่นหัวได้ง่ายๆ แต่ข้อจริงแล้วเนี่ย สำหรับคนที่เป็นคนซื่อสัตย์ เขาเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดในแง่ไหนฉลาดในแง่ที่ รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรควรอะไรไม่ควรเขารู้ว่า ความซื่อสัตย์นั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ความซื่อสัตย์นั้น เป็นสิ่งที่จะทำให้ ชีวิตเขาเจริญก้าวหน้าได้ เขาจึงเลือกที่จะเป็นคนซื่อสัตย์ และในทำนองเดียวกันคือเขาก็รู้ว่าความไม่ซื่อสัตย์หรือความขี้โกงเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ส่งผลเสียทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเขาจึงเลือกที่ใช้ชีวิตแบบ ไม่โกง แต่บางคนก็บอกว่าเอ้าคนซื่อสัตย์บางคนก็โง่นะใช่โง่ในความหมายว่าบางคนอาจจะตามคนไม่ทันน่ะคือไว้ใจทุกคน ไว้ใจผู้คนที่มาดีต่อตัวเอง คือคิดว่าตัวเองดีต่อเขาแล้วเขาต้องดีกลับมา ด้วยความไว้วางใจตรงนี้ทำให้มองไม่เห็น พฤติกรรมฉ้อฉลหรือนิสัยขี้โกงของคนบางคน จึงอาจจะถูกหลอกใช้ถูกปั่นหัว จากคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ แต่แน่นอนล่ะพอเขาถูกโกงบ่อยๆใช่ไหมถูกหลอกบ่อยๆถูกปั่นหัวบ่อยๆเขาเริ่มเรียนรู้และฉลาดขึ้นในการมองคน แต่ในแง่ของชีวิตในแง่ของธรรมะแล้วเนี่ยคนที่มีความซื่อสัตย์นั้นเป็นคนที่เข้าใจชีวิตดีกว่าคนขี้โกงด้วยซ้ำไป เพราะคนขี้โกงเขาคิดว่าการเอาชีวิตรอดโดยการหลอกลวงปลิ้นปล้อน ปั่นหัวคนอื่นหลอกใช้คนอื่นเป็นสิ่งที่คนฉลาดทำ ไม่เลยคนโง่ต่างหากที่ทำ โง่ที่ไม่เข้าใจความจริงของชีวิตว่าถ้าคุณทำอย่างนี้กับผู้คนชีวิตคุณนั่นแหละจะถูกโดดเดี่ยวชีวิตคุณนั่นแหละจะถูก ทำร้ายความสุขในใจนั่นแหละที่จะสูญเสียไป คือคนที่มีความคดโกงในใจจะไม่มีวันผาสุกในใจตัวเอง คือเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่เขาทำ แล้วมันไม่ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้น ทางเลือกของการใช้ชีวิตที่ดีงามก็คือ เริ่มตระหนักรับรู้ว่าเรามีความไม่ซื่อสัตย์ตรงไหนบ้าง เรามีความไม่ตรงไปตรงมาตรงไหนบ้างเรามีความไม่รักษาคำพูดตรงไหนบ้างเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะคนที่มีความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมาพูดคำไหนคำนั้นเนี่ย จะสร้างความสำเร็จให้แก่ชีวิตได้ง่ายกว่าคนที่โกง เพราะอะไรเพราะเขาพูดแล้วเขาทำไง เขาพูดแล้วเขาแบบให้เกียรติคำพูดตัวเองหรือรักษาคำพูดตัวเองเอาจริงเอาจังให้มันเกิดขึ้นบอกว่าฉันจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ แน่นอนบางครั้งมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้แต่มันมีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนที่ขี้โกง หาทางลัดให้มันสำเร็จ ใช่ไหมครับคนบางคนเนี่ยแบบ จะทำงานแต่ละชิ้นเนี่ยก็แบบ ไปก๊อปปี้เขาไปเขาเรียกว่าอะไร หลอกลวงให้คนอื่นทำให้ หรือใช้เทคนิคที่ไม่ตรงไปตรงมา ส่วนคนมีความซื่อสัตย์เขาจะใช้เทคนิคที่ตรงไปตรงมา เขา เป็นคนที่ พยายามทำ ตั้งใจทำ ไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใคร เพราะเขารู้ว่าการใช้เหลี่ยมกับผู้คนนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเป็นทุกข์ ก่อนที่จะทำให้คนอื่นเป็นทุกข์นะเราเองแหละทุกข์ เพียงแต่คนขี้โกงมองไม่เห็นความทุกข์ในใจ มองไม่เห็นว่าใจเป็นทุกข์มันเดือดร้อนตรงไหนไม่มีใครรู้นี่ เขาอาจจะรู้สึกว่าทุกข์แหละแต่เขาไม่สามารถเชื่อมโยงว่าความทุกข์ในใจนี่เกิดจากความขี้โกงของเขา และความทุกข์ในใจไม่มีใครรู้เพราะนั้นเขาก็ซ่อนเร้น เรียกว่า เอารอยยิ้มหลอกผู้คน ว่าตัวเองมีความสุข ถ้าเรามั่นคงในคุณงามความดีเราจะไม่ถูกภาพหลอกลวงตรงนี้มาแบบเขาเรียกอะไร ทำให้เราไขว้เขว สังเกตนะครับคนบางคนเขียนคนขี้โกงคิดแต่วางแผนการแผนการแผนการตลอดเขาหาความสุขไม่ได้บางคนนอนหลับไม่ได้ด้วยซ้ำไป เพราะวันๆมีแต่วางแผนวางแผนแล้ววางแผน วางแผนหลอกใช้คนอื่นยังไงบ้างวางแผนจะได้ประโยชน์จากคนอื่นยังไงบ้าง เขาจึงหาความสุขทางใจไม่กว่าจะนอนหลับได้ก็ลำบาก บางคนถึงขั้นมีโรคปวดหัวเป็นประจำ มันจะไม่ปวดหัวได้ยังไงล่ะก็มีแต่ความระแวงอ่ะ มีแต่ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะ มีแต่การมองคนในแง่ลบอ่ะ กลัวเขาจะมาเอาเปรียบกลัวเขาจะมาโกง หาคนที่ตัวเองไว้ใจไม่ได้เพราะอะไรเพราะตัวเองก็ไม่ไว้ใจใครตัวเองก็ไม่เป็นที่ไว้วางใจตัวเองก็ไม่ได้ทำตัวให้น่าไว้วางใจ เพราะฉะนั้น ขอร้องเลยครับอย่าไปอิจฉาคนโกงที่ร่ำรวย เพราะเขา ไม่สามารถอยู่เย็นเป็นสุขได้นะ อ๋อเจริญพรคุณโยมที่เข้ามาทักทายกันนะ ขอบคุณมากนะมีคำถามมีคอมเมนต์ถามได้คอมเมนต์ได้นะครับก็ขอชื่นชมท่าน ที่ยังคงรักษาความซื่อตรงตรงไปตรงมาอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราเองนอกจาก มีความซื่อตรงแล้วเราต้องเรียนรู้ผู้คนด้วยว่าคนไหนไว้วางใจได้คนไหนไว้วางใจไม่ได้คนไหนควรคบเพียงแค่ผิวเผินคนไหนควรคบอย่างลึกซึ้ง นะคนบางคนดีแต่พูดดีแต่ปาก คือพูดแล้วไม่ยอมทำคนแบบเนี้ย แนวโน้มไปทางที่ขี้โกงนะครับ ก็ไม่ควรที่จะเข้ามาใกล้ใช่ไหม ก็ไม่ควรที่จะแบบ ไปปฏิสัมพันธ์ ไม่ควรที่จะไป เขาเรียกว่าอะไร ร่วมหัวจมท้ายกับเขา เพราะชีวิตเราจะมีปัญหา กับคนแบบนี้ นะครับหรือพูดอีกแบบหนึ่งคือว่าสังคมที่มีปัญหาทุกวันนี้เพราะคนแบบนี้แหละ คนที่ไม่ตรงไปตรงมา คนที่ไม่เกียรติคำพูดตัวเอง คนที่ ไม่ซื่อตรง ไม่ซื่อตรงต่อหลักการ ไม่ซื่อตรงต่อตนเองไม่ซื่อตรงต่อหน้าที่ไม่ซื่อตรงต่อผู้อื่น เขาพร้อมที่จะฉกฉวยผลประโยชน์ด้วยเล่ห์เพทุบาย ด้วยวิธีการต่างๆที่ไม่ตรงไปตรงมา ดังนั้นเมื่อเรา ตั้งใจ จะคงความเป็นคน ดีงามเป็นคนที่ซื่อตรงให้มุ่งมั่นให้จริงจังให้ทุ่มเทกับความดีงามตรงนั้น แล้วเลือกคบคนที่เหมาะสม แล้วความสำเร็จความก้าวหน้า ความเจริญต่างๆเข้ามา มาเริ่มต้นจากความสุขในใจที่เราได้ทำความภูมิใจที่เราได้แบบรู้สึกว่าฉันคือคนดีคนหนึ่งอ่ะ มันสามารถจะไหว้จะกราบตัวเองได้ว่าโอ้ฉันนี่ไงคือคนดี และด้วยความภาคภูมิใจและความสุขที่เกิดขึ้นนี่แหละจะทำให้เรา พร้อมจะลุยกับชีวิตต่างๆพร้อมกับลุยกับปัญหาต่างๆได้อย่างดี นะครับวันนี้ก็ฝากท่านทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านตรงไปตรงมาและซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อผู้คน ขอเจริญพร